James still hasn't แล้วก็เติมช่องว่างนะครับ ด้วยคำที่สะกดถูกแล้วก็ถูกหลักไวยากรณ์ His homework because he's เติมช่องว่างครับ มี 2 คำนะครับ
ครับ
คำละ 75 คะแนนครับ
ต้องเติมอะไรครับที่ถูกต้องทั้ง หลักไวยากรณ์การใช้ภาษาเนี่ย แล้วความหมายก็ต้องได้ด้วยนะครับ หมดเวลาครับ ขอดูคำตอบทั้งสองทีมดูทีมสีเหลืองก่อน finish กับ lazy นะฮะเติม ed ด้วย finish นะครับ ทีมสีแดงครับ finish finish มี ed กับไม่มี ed อ้าวแล้วครับ น่าสนใจ ทีมเหลืองถูกสองคำ
ใช่ครับ เติม ed ถูกแล้วนะครับ
ก็คือ
เพราะว่าอันนี้เป็น present perfect เป็น tense ที่ต้องใช้กริยาช่อง 3 นะครับ
อ๋อ
นี่ still hasn't James still hasn't จะใช้คำว่า done finished ก็ได้ started ยังไม่ได้เริ่ม begun ก็ได้ครับ ช่อง 3 ของ begin began begun นะฮะหรือจะใช้ busy หรือ lazy ที่he's เพราะว่า he is ก็คือเป็นกริยา to be ครับ ต้องตามด้วย adjective ตรงนี้นะครับ lazy ก็คือขี้เกียจหรือ busy ก็คือยุ่งนะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ได้ busy ไปนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ทั้งคู่นะครับ very good job.